พระเวทคาถาหัวใจลิงลม พุทธคุณ ปราดเปรียว ว่องไว และคล่องแคล่ว เป็นอาคมสำหรับชายชาตรีอกสามศอก คำบริกรรมสวดสั้นๆ มีไม่กี่คำ แต่แฝงด้วยความขลังและความศักดิ์สิทธิ์นัก สมัยนี้ไม่ค่อยจะนิยมเรียนกัน แต่คนสมัยก่อนนิยมเรียนและมีไว้ติดตัว เพราะอาคมนี้จะช่วยได้ในยามคับขัน ก่อนที่จะท่องพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ ก้มลงกราบสามครั้ง แล้วว่าพระคาถาดังนี้ ชะหะปะตา โอมผงเผ่าเถ้าธุลี คงกระพันชาตรี สวาหะ หนุมานะ คลุกคลีตีมะอะ โอมเพียง